ครับหลังจากที่เราทำวัดแล้วนะครับเนาะ ทำวัดเช้าแล้วเราก็สิไปบิณฑบาตกันครับ กิจวัตรของสงฆ์ก็สิมี ประมาณนี้ล่ะครับ ทำวัดเช้าทำวัดแลงแล้วก็สิเรียนหนังสือครับ แล้วก็ไปบิณฑบาตครับผม นี่เด้อครับมันสิเป็น ทางที่เราย่างออกมา ข้างหน้านี่ก็เป็น พระวัดศรีนำกันนี่แหละครับวัดศรีอุทุมพรครับ มื้อนี้สิเป็นหม้อง กักตัวโควิด เพิ่นก็สิมา ท่า จุดพักคอยเนาะแม่นบ่หลวงพี่ อันนี้เพิ่นก็เป็นหลวงพี่อยู่ได้หลายพรรษาแล้ว เห็นแต่ว่าสิไปเปิดสำนักครับ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันต่อครับว่าไปทางใดมาจั่งใด นะครับเส้นที่เราสิย่างไปบิณฑบาตนะครับ เส้นนี้ก็สิไปทางบ้านขนวนครับ ไอ้เส้นทางหน้าผมนี่ เส้นทางหน้าผมก็สิเข้าอุดมพรเด้อครับ ผมก็สิย่างผ่านทางนี้เป็นประจำครับผม สิมีหมาน้อยแล่นลัดทางจั่งซี้ซุมื้อซุมื้อล่ะครับผม แต่ก็ถูกรถชนก็มี ก็ครับ หลังจากที่บ้านหลังแรกใส่บาตรไปแล้วนะครับ บัดนี้ก็จะมีเด็กน้อยครับเด็กน้อยตื่นแต่เช้าแต่เช้ามาใส่บาตร เป็นอนาคตของชาติครับเด็กน้อยคนนี้ เก่งครับเก่งครับตื่นแต่เช้า นะครับเราสิเดินทางกันต่อครับ ครับผมตอนนี้ก็เป็นตี 5:53 น.ครับ เราก็สิฮอดตลาดอุทุมพรแล้วครับ อันนี้สิเป็น ถนนเส้นข้างโรงพักนะครับคุณญาติคุณโยม
มันกำลัง ปาด <laughs> รับบ่แล้วเขาเนาะ
ครับ หลังจากที่ย่างมาได้สักพักแล้วสิมีแสงแดดอ่อนๆมาต้อนรับครับ เฮ็ดให้เราเหลื่อมตาครับ ถ้าก็ต้องย่างบิณฑบาตต่อไปครับ
แทงไปเลย
ไอ้เส้นนี้ก็สิเป็นเส้นไป ศรีเข้าเมืองศรีสะเกษครับ เส้นโรงเรียนจุนครับผมออกบ้านแต้
เขาไปบ่ถึงศรีสะเกษเหรอ เขาไปถึงบ้านต้องห้อง
เราบินบ่ฮอดศรีสะเกษครับผม เราไปบิณฑบาตฮอดแค่บ้านสองห้องทางหน้าครับ ระยะทางก็สิเป็นประมาณ จักกิโลครับหลวงพี่
2 โล 3 โล
2 กับ 3 โลครับจากวัดศรีไปบ้านสองห้อง ไปกลับที่ 2,000 บาทครับไม่บ่แม่น <laughs> ไปกลับที่ประมาณ ไปกลับจักกิโล
2-3 โล
ไปกลับประมาณ 2-3 โลเนาะ ประมาณนั้นล่ะครับ วันนี้เราต้องย่างอีกต่อไปครับผม แต่แดดก็จะมีบางมื้อครับบางมื้อก็บ่มีแดด ไปเดี๋ยวใกล้ฮอดบ้านเดี๋ยวถ่ายเบิ่งเทื่อหนึ่งครับ ครับผม หลังจากที่เราย่างมาแล้วก็ ถึงเรียบร้อยครับ บ้านสองห้องครับ บ้านสองห้องหมู่ที่ 8 ตำบลกำแพง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษครับ แดดก็มาต้อนรับเราอย่างดีเลย นี่ก็จะเป็นยายครับ เพิ่น ไปซื้อของอยู่ตลาดมาแล้วก็มาใส่บาตรอยู่กลางทางครับ เป็นหยังเพิ่นคือบ่ใส่อยู่หน้าบ้านบ่ครับ เพราะว่า เพิ่นฟ้าวเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นนะครับ เพิ่นก็เลยมาใส่บาตรก่อน ไปครับเราเข้าบ้านกันครับเดี๋ยวหมามันสิเห่า ไปครับ หลังจากเราย่างเข้ามาในบ้านสองห้อง นี่ก็จะเป็นบ้านหลังแรกนะครับ เป็นคิวผมที่ต้องให้พรโยมนะครับยะถา ครับผม หลังจากที่บิณฑบาตในบ้านเสร็จนะครับ เมื่อกี้ ญาติโยมเพิ่นหลายแรงเลยบ่ได้ถ่ายทำไว้ครับ ตอนนี้เราก็อยู่เส้นนอกบ้านบ้านสองห้องครับผมบรรยากาศ คือเก่าครับแดดส่องครับ <laughs> แดดก็สิแรงแหน่จักหน่อยแรงกว่าเก่าครับ นี่ครับแดด โอ้ มันเป็นทางรถไฟครับผมแต่รถไฟหยุดมั้งครับซุมื้อนี้ บ่ได้เห็นผ่าน แต่เช้า เป็นไดหลวงพี่ โอ้ อันนี้เหงื่อเด้อครับเหงื่อ มันร้อนมันอ้าวครับ แต่ก็บ่เป็นหยัง ไปครับ แล้วต่อไปก็สิโยมอยู่ห้อง ไปเดี๋ยว บิณฑบาตกันครับ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งอีกทีครับผม ครับผมหลังจากที่บิณฑบาตบ้านหลังสุดท้ายเสร็จนะครับ เราก็สิไปต่อกัน นี่ก็สิเป็นคุณโยมเพิ่นมาเอาของไปซอยให้เด้อ ระหว่างที่เราย่างกลับวัดนะครับ ก็สิมีคุณญาติโยมเพิ่นใส่บาตรอยู่เรื่อยๆเด้อครับ ไป เดี๋ยว จะถ่ายเทื่อหนึ่งก็ตอน ฮอดวัดพู้นล่ะครับ ไปครับ ครับผม ตอนนี้หลังจากบิณฑบาตเสร็จแล้วเด้อครับ เราเข้ามาในบริเวณวัดแล้ว ครับ คือเก่าครับมีหมาย่างตามจักหมาแต่ไส อิหยังบ่ได้ก็เอามาปล่อยแต่วัด พู้นเดะ ฮะ ตาหลวงพี่ทับครับ ถึงวัดเรียบร้อยครับผม ตอนนี้ ฉันเสร็จแล้วนะครับเราก็สิไปล้างถ้วยครับ นี่ก็จะมี พระอาจารย์เพิ่น เอา กับข้าวให้ลูกน้องมันครับ สมุนเพิ่นหลายไหนพระเจ้า ลูกน้องหลายบ่ <laughs> ไปครับไปล้างถ้วยครับผม เอาถือคู่ไปยังบัดนี้ <laughs> มื้อนี้ก็สิเป็นเวรผม กับพระเลเด้อครับล้างถ้วยเป็นเวรสลับเวรกัน